สวัสดีครับ ผมมิวนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้กันถึงหลักความรู้ที่สำคัญต่อจิตใจของเรา มันมาจากการตั้งคำถามที่ว่าทำไมการใช้ชีวิตของผู้คนส่วนใหญ่ จึงเป็นไปในลูปของการมองหาสิ่งที่ตัวเองไม่มี แล้วใช้ชีวิตอยู่ในเส้นทางของการเชื่อว่าต้องไล่ล่า หรือไปให้ถึงเพื่อที่จะได้มันมา เราอยู่ในความรู้สึกที่ว่ามีเท่าไหร่ก็มีไม่พอ ผมแน่ใจครับว่าความรู้สึกนี้มันทำให้คนจำนวนไม่น้อยครับ อยู่ในชีวิตที่เคว้งคว้างแล้วก็หลงทาง ฉะนั้นเราจะหลุดจากวงจรชีวิตนี้ไปด้วยกันครับ เราจะมาดูกันที่คำถามที่ว่าทำไมจิตใจจึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด มันสำคัญมากๆครับ หากคุณตื่นนอนในตอนเช้า ช่วงเวลาจังหวะแรกของชีวิตที่คุณนั้นจะให้ความสำคัญกับความคิดอะไร ลองสังเกตตัวเองดูครับ ตอนเช้าที่ตื่นมา คุณคิดอะไรอยู่เป็นอย่างแรก หากเราตื่นเช้ามาพร้อมกับความขัดแย้งในใจของตัวเอง มีแต่ความไม่พอใจภายในจิตใจ ตื่นขึ้นพร้อมกับความรู้สึกขาดแคลน แบบประมาณว่า โอ้ ฉันตื่นแล้ว ฉันต้องรีบทำอะไรบางอย่างให้รวดเร็ว เพื่อไปให้ถึงเป้าหมาย หรือสิ่งที่ตัวเองยังไม่มี ไม่ว่ามันคืออะไรก็ตามครับ เรามักจะอยู่ในความรู้สึกที่ว่าจะต้องวิ่งไล่ตามบางสิ่ง เพื่อความต้องการบางอย่าง ที่เราไม่แน่ใจนักว่าตัวเองต้องการมันจริงๆหรือไม่ แล้วก็มีคำถามอีกครับว่า แล้วทำไมเราถึงจะต้องไล่ตามสิ่งต่างๆด้วยครับ มันเป็นเพราะว่าจิตใจของเราอยู่ในสภาพของความขาดแคลน มันเป็นการสร้างมุมมองของชีวิตที่รู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่ขาดหายไป แน่นอนครับว่าถ้าเรามีสิ่งนั้นอยู่แล้ว เราจะไล่ตามมันทำไม ใช่ไหมครับ จุดนี้ครับ เลยเข้าหลักของกฎแรงดึงดูดที่ว่า คุณจะได้รับสิ่งที่คุณเชื่อว่าตัวเองมี และคุณจะพบว่าเสียหรือขาดแคลนสิ่งที่ตัวเราเชื่อว่าขาด ดังนั้นคำถามคือ ความขาดแคลนนี้มาจากไหนครับ กลับย้อนไปที่วัยเด็กของเราครับ วัยเด็กหรือช่วงเวลาที่วิญญาณลงมาจุติในโลกใบนี้ ไม่ว่าสิ่งใดก็ตามครับที่สร้างจิตวิญญาณของเราแล้วส่งเรามาที่นี่ ที่คุณจะเรียกว่าพระเจ้า จะเรียกว่าธรรมชาติ หรือจะเรียกว่าจักรวาล พลังอันนี้นี่แหละครับ ที่สร้างชีวิตให้เกิดขึ้น มันไม่เคยทำผิดพลาดครับ จักรวาลไม่ได้ทำให้คุณมาอยู่ในโลกใบนี้แบบไม่สมบูรณ์ แล้วทำไมจักรวาลถึงวางเราไว้บนโลกใบนี้ครับ เพราะเขาตั้งใจมอบการดำรงอยู่ให้กับเรา การดำรงอยู่จึงเป็นแก่นหลักอันเดียวของจิตวิญญาณเราทุกคน แต่หลังจากที่เรามาจุติในผืนโลกนั้น เราก็เริ่มที่จะมีคอนเซปต์หรือแนวคิด เราเริ่มคิด เริ่มมีความคิดเกี่ยวกับว่าชีวิตนี้มันควรจะเป็นอย่างไร คำถามนี้ครับมันเลยนำไปสู่เงื่อนไขหรือกำแพงที่ตีกรอบให้เราเห็นโลกในทันทีถึงความขาดแคลน อย่างเช่น หากเราไม่ประสบความสำเร็จ มันก็ไม่ใช่ชีวิตสิ หากเราไม่มีรถเยอะๆ บ้านใหญ่ๆ มันก็ไม่ใช่ชีวิตสิ หากเราไม่มีเพื่อนมากมาย มันก็ไม่ใช่ชีวิตสิ จริงๆแล้วไม่เลยครับ เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงความคิดของมนุษย์เราเพียงเท่านั้น จังหวะที่คุณมาอยู่ในโลกใบนี้ คุณสมบูรณ์ในตัวเองอยู่แล้ว ให้ลองเริ่มต้น rethink หรือการคิดอย่างลึกซึ้งกับชีวิตของตัวเองดูอีกครั้งครับ ให้ลองดูว่าชีวิตของคุณเป็นอย่างไรในขณะนี้ คุณใช้เวลาใน 5 ปี 10 ปีที่ผ่านมาอย่างไรบ้าง แล้วคุณจะพบครับว่ามันมีรูปแบบบางอย่างในชีวิตของคุณ ซึ่งมันจะมีอยู่รูปแบบหรือแพทเทิร์นหนึ่งครับ ที่ผมแน่ใจว่าเราทุกคนเป็นเหมือนกัน รวมถึงตัวผมเองด้วยครับ อย่างในช่วงเวลาหนึ่งที่โทรศัพท์ไม่มี แล้วมือถือโนเกียรุ่นแรกก็ออกมา แล้วในที่สุดเราก็มีมันครับ แล้วก็มีความสุขไปกับมัน จากนั้นช่วงเวลาผ่านไปเรื่อยๆ ผ่านยุคสมัย มือถือรุ่นต่อไปก็ถูกสร้างขึ้นเรื่อยๆ และทุกครั้งเราจะรู้สึกว่าสิ่งที่เคยได้มันกลายเป็นสิ่งเก่าที่ไม่ได้มีความสุขกับมันอย่างที่เคยอีกแล้ว เราจะต้องมองหารุ่นใหม่ไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad MacBook มองหาสิ่งที่มันดีกว่าไปเรื่อยๆ รวมไปถึงสิ่งของต่างๆอีกมากมายครับ ที่ถูกออกแบบมาเพื่อกระตุ้นให้เราไล่ล่าไปกับสิ่งที่เราเห็นว่าตัวเองไม่มี ซึ่งรูปแบบหรือแพทเทิร์นเช่นนี้ครับ มันมีเบื้องหลังอยู่ เมื่อใดก็ตามที่คุณได้สิ่งที่คุณต้องการ คุณจะตระหนักได้ครับว่ามันไม่ได้เติมเต็มอะไรให้จิตใจแบบถาวรเลย ดังนั้นคำถามคือ เมื่อไหร่คุณถึงจะเริ่มตระหนักได้ว่า การวิ่งไล่ตามความปรารถนาจะไม่ทำให้ความปรารถนาของคุณนั้นมันสมหวัง เพราะสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ คือการตระหนักรู้ถึงสิ่งเหล่านี้ ที่เป็นการปลุกให้ตัวเองตื่นขึ้นจากแนวคิดที่ถูกสร้างขึ้นครับ และนี่คือที่มาของเงื่อนไขทั้งหมดในชีวิตของเราครับ และเพื่อที่จะไม่ให้สับสนหรือเข้าใจผิดนะครับ การมีรถหรูๆให้ขับ การมีบ้านหลังใหญ่ให้อยู่ หรือการครอบครองเทคโนโลยีต่างๆ เพื่อความสบายของชีวิต มันเป็นเรื่องที่ดีมากๆครับ หากจิตใจและความสามารถของคุณนั้น คู่ควรที่จะได้รับมัน การมีวิถีชีวิตที่ดีและพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ จะเป็นเรื่องที่ดีต่อทุกๆคนอยู่เสมอครับ แต่จุดประสงค์ของการที่ผมบอกว่าอย่าไล่ล่า มันคือการถามตัวเองว่า คุณพึงพอใจในชีวิตตัวเองหรือไม่ ความสุขและความเติมเต็ม มันขึ้นอยู่กับเงื่อนไขอะไรใดๆหรือเปล่า ทั้งหมดนี้ครับ มันคือความรู้สึกที่คุณมีต่อชีวิตของตัวเอง คุณจะพัฒนาชีวิตไปไกลเท่าไหร่ก็ได้ครับ ขอเพียงแค่ให้คำถามนี้ได้เป็นเครื่องเตือนใจถึงวิธีที่คุณนั้นจะรู้สึกกับชีวิตของตัวเอง เพราะมาถึงจุดนี้เราเองก็ได้เห็นครับว่า ทุกสิ่งที่เรานั้นอยากจะมีอยู่เสมอ เมื่อเราพูดว่าฉันต้องการสิ่งนี้เพื่อให้รู้สึกเติมเต็มและสมบูรณ์ นั่นหมายความว่า ความพึงพอใจในชีวิตของคุณมันขึ้นอยู่กับเงื่อนไขต่างๆ เงื่อนไขที่คอยบอกกับคุณว่า ตราบใดที่ฉันมีเงินเท่านี้ ฉันจะมีความสุข ตราบใดที่ฉันมีครอบครัว ฉันจะมีความสุข ตราบใดที่ฉันมีรถและบ้านหลังใหญ่ ฉันจะมีความสุข อยากให้เข้าใจครับว่า ความจริงของชีวิตมันไม่มีหลักประกันครับ เราไม่มีหลักประกันอะไรที่จะบอกกับเราว่า สิ่งเหล่านี้มันจะคงอยู่ตลอดไป ณ จุดใดจุดหนึ่งของเวลาชีวิต เราจะสูญเสียหรือพรากจากสิ่งเหล่านี้อยู่เสมอครับ ความพึงพอใจในชีวิตของเรายิ่งมันขึ้นอยู่กับเงื่อนไขที่จะต้องเป็นแบบตามที่กำหนด เราจะทนทุกข์มากเท่านั้นครับ ผู้คนภาวะซึมเศร้าหลายคนครับที่พัฒนาขึ้นหรือตื่นขึ้นมาได้โดยตระหนักว่า ฉันไม่สามารถใช้ชีวิตของฉันบนพื้นฐานของเหตุการณ์ที่ฉันไม่สามารถมีอิทธิพลกับมันได้ อย่าให้ความพึงพอใจและความเติมเต็มมันผูกมัดอยู่กับเหตุการณ์ที่คุณไม่สามารถมีอิทธิพลหรือควบคุมอะไรได้ครับ เพราะถ้าเหตุการณ์ไหนในชีวิตที่คุณควบคุมและมีอิทธิพลกับมันได้ ดีเลยครับ ปรับเปลี่ยนแนวทางของมันตามความสามารถได้เลย แต่ก็อย่าได้ลืมว่าความจริงของชีวิตมันคือการที่เราจะพบกับสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลยอยู่เสมอเช่นกัน ความรับผิดชอบของตัวเราจึงเป็นการทำให้แน่ใจอยู่ตลอดว่า ภายในจิตใจของเราครับ มันเติมเต็มอยู่ โดยไม่ต้องมองหาอะไรเลย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นที่โลกภายนอก เราจะรู้สึกสมบูรณ์ให้ได้ด้วยตัวเราเองครับ มันคือพื้นที่ที่มันจะไม่มีใครสามารถพรากอะไรไปจากคุณได้ เพราะของขวัญจากจักรวาลที่ดีที่สุดที่เราได้รับ คือการดำรงอยู่ในโลกใบนี้ครับ อย่าปล่อยให้ใครเข้ามาขัดขวางและพยายามพรากสิ่งนี้ไปจากตัวเรา ดังนั้นอย่าเอาพลังของการมีชีวิตอยู่ไปผูกพันทางความรู้สึกกับสิ่งภายนอกอย่างเด็ดขาดครับ เพราะปัญหาจริงๆของเรา มันไม่ใช่การอยากจะมีวิถีชีวิตที่เป็นอิสระไร้ข้อจำกัด แต่ปัญหาคือการที่เรายึดติดและยกให้ผลลัพธ์ของชีวิตเป็นเงื่อนไขหลักในการเติมเต็มจิตใจของตัวเอง ผมเลยอยากจะบอกว่า ถ้าคุณอยากสร้างความสำเร็จในชีวิต คุณทำได้ครับ อย่าเข้าใจว่าการกลับไปสู่ความพึงพอใจโดยไม่ต้องยึดติดกับอะไร จะเท่ากับการไม่ต้องพัฒนาหรือรับผิดชอบอะไรกับชีวิต ไม่ใช่เลยนะครับ ความพึงพอใจคือความสามารถในการยืดหยุ่นทางความรู้สึกกับอะไรก็ตาม ที่เกิดขึ้นในวันที่คุณนั้นพัฒนาชีวิตของตัวเอง ทำทุกอย่างเพื่อเพิ่มความสามารถ แต่ทำในขณะที่จิตใจนั้นเติมเต็มและมีความสุขได้ โดยไม่ต้องให้ผลลัพธ์เป็นเหตุผลที่จะอนุญาตให้ตัวเองรู้สึกมีความสุข ขอให้เชื่อมั่นนะครับว่า การไม่ยึดติดคือวิถีชีวิตที่ดีที่สุด แล้วมันจะทำให้คุณพบกับความปรารถนาทั้งหมดที่คุณมีได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ผมเชื่อครับว่าทุกคนสามารถทำได้ ผมเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณนะครับที่ฟังจนจบขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกการกดไลค์ ทุกการ support เลยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับผม